เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ไทยอาสาป้องกันชาติกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมงานบุญอำนวยความสะดวกบริการประชาชน นำพระสีวลีเถระ แห่รอบตัวเมืองตลาดท่าชนะ นำประดิษฐานขึ้นบนเขาประสงค์สูงชัน เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันคล้ายวันเกิด 90 ปีของโกภูหรือพจน์ฉายากุล คหบดีในอำเภอท่าชนะ ที่ต้องการสร้างพระสีวลีเถระ ประดิษฐานบนเขาประสงค์สูงชันขึ้นบันได 300 ขั้น บริเวณวัดวิชิตดิษฐารามหรือวัดคอกช้าง ให้กับพุทธศาสนิกชนได้เคารพบูชา เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว โดยมีนายพฤทธินนท์ฉายากุล หรือโกช้าง นายณัฐันรัศมี นายกเทศมนตรีตำบลท่าชนะ พร้อมด้วยประชาชนร่วมในพิธีจำนวนหนึ่ง พระสีวลีเถระหรือพระสีวลีเป็นพระภิกษุสาวกเอทัคคะของพระพุทธเจ้า นับเนื่องในพระอสีติมหาสาวก 80 องค์สำคัญในพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล พระสีวลีเถระเป็นเจ้าชายในโกริยะวงศ์ออกบวชในสำนักพระสารีบุตร บรรลุพระอรหันต์ในขณะที่ปลงเกศานั่นเอง และหลังจากผนวดท่านเป็นผู้มีลาภสักการะมากด้วยกุศลกรรมที่ทำมาแต่อดีตกาล ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นเอทัคคะผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก
โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยันสุชยมังคะเล ปัลลังเกสีเสปะทังวิโภคะเลอภิเส
เนื่องจากพระสีวลีเถระเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องเป็นเอทัคคะผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก คนไทยเชื่อว่าผู้ใดได้บูชาพระสีวลีเถระแล้ว จะได้รับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ซึ่งคนไทยก็เชื่ออีกว่า เคยมีผู้หนึ่งเคยได้รับมาแล้วในสมัยพุทธกาลก็คือ มีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเกิดในตระกูลพ่อค้า มีนามว่าสุภาวดี นางได้เลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาและนับถือพระสีวลีเถระเป็นอย่างยิ่ง เมื่อแม่นางได้ฟังธรรมจนลึกซึ้ง พระสีวลีก็ให้ศีลและให้พรว่า จงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สิน เงินทอง จากการค้าขาย เงินทองไหลมาเทมาสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิด หลังจากที่นางสุภาวดีได้รับพรจากพระสีวลีเถระแล้ว ไม่ว่านางและผู้เป็นบิดามารดาจะไปค้าขายที่ใด ก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มีแต่กำไรหลั่งไหลเข้ามาทุกครั้งไป ซึ่งนางสุภาวดีนั้นได้เป็นที่รู้จักของคนไทยเป็นอย่างดี ซึ่งก็คือนางกวักนั่นเอง